ครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะพาไปดูที่ดินแปลงอยู่อำเภอเทพารักษ์นะครับ อันนี้ผมมาจากเทพสถิตนะครับ แล้วผมก็จะไป ตัวอำเภอเทพารักษ์นะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตรงนี้ตรงสามแยกนะครับ สามแยกระหว่างอำเภอเทพสถิต กับอำเภอเทพารักษ์นะครับเลี้ยวไปนะครับ ระหว่างอำเภอตัวที่ว่าการอำเภอนะครับ โรงพยาบาลนะครับด้านหลังจะเป็น โรงพยาบาลนะครับและ โรงพักนะครับสภ.เทพารักษ์นะครับ อันนี้ก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอเทพารักษ์นะครับ ตัว บ้านสำนักตะเคอนะครับ บ้านสำนักตะเคอนะครับ กับบ้านสำนักตะเคอนะครับก็เป็น ตัวตลาดนะครับตัวอำเภอเล็กๆนะครับแต่ว่ามีความ เจริญนะครับมีความเจริญทางด้าน การอุปโภคบริโภคนะครับ ชาวบ้านก็มีการสร้างเศรษฐกิจนะครับ การสร้างเศรษฐกิจชุมชนนะครับ เป็นด้านการเกษตรนะครับ ทุกคนผู้คนที่นี่ก็ขยันขันแข็งนะครับทำงาน ด้านการเกษตรนะครับ เพราะนั้นที่อำเภอเทพารักษ์เนี่ยนะ ก็จะมี รายได้มีการหมุนเวียนของเศรษฐกิจที่ดีนะครับ ที่ดินแถวนี้แพงนะครับนี่แถวอำเภอเทพารักษ์นะครับแพงนะครับ แพงมาก นะครับ งานละล้านนะครับแถวนี้นะ ไร่ละล้านนะครับแต่ไม่ได้เลยนะครับ ดูร้านค้าส่งครับ ของเต็มนะครับร้านค้าใหญ่มากนะครับ ร้านขายปุ๋ยนะครับ ถึงจะเป็นอำเภอเล็กๆนะครับแต่ว่าเศรษฐกิจเขาดีนะครับ มีการซื้อขายนะครับ มีร้านรับซื้อ มันสำปะหลังนะครับ มีร้านซ่อมนะครับ ตลาดนัดนะครับ บริเวณธกส.นะครับ อันนี้ธกส.ตลาดครับตลาดนัดเย็นนี้มีตลาดนัด นะครับ นะฮะให้ดูนะครับ ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ อำเภอเทพารักษ์นะครับ น่าสนใจมากนะครับสำหรับผู้ที่จะมาลงทุนนะครับ ที่อำเภอนี้นะครับ เป็นตลาดใหม่นะครับ น่าสนใจครับน่าสนใจนะครับ ถ้าท่านมีธุรกิจมีอะไรที่จะมาลงทุนนะครับ น่าลงทุนนะครับ โอเคนะครับพอเลยมาจากอำเภอเทพารักษ์นะครับ บ้านสำนักตะเคอนะครับ เลยมาก็จะมาถึง หมู่บ้านนี้นะครับ ผมจะพาไปดูที่ดิน2งานนะครับในราคา 160,000 บาทนะครับ งานละ 80,000 บาทนะครับบ้านหนองมะค่านะครับ ตำบลพันชนะนะครับ เข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ตามทางลาดยางไปเรื่อยๆนะครับ บ้านหนองมะค่านะครับ เข้ามาในหมู่บ้านเลยนะครับเป็นทางลาดยางนะครับ ผ่านไปอีกประมาณ 2-3 กิโลเมตรนะครับ ก็จะเลี้ยวขวาเข้าแปลงที่ดินนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับหมู่บ้านนี้นะครับ ห่างจากอำเภอเทพารักษ์ประมาณ5กิโลนะครับ5กิโลเมตรนะครับ ห่างจากด่านขุนทดประมาณ10กิโลเมตรนะครับหมู่บ้านนี้นะครับ ครับเลยบ้านหนองมะค่ามานะครับก็จะมาตามถนนเรื่อยๆนะครับ บ้านหนองมะค่ามาก็เลี้ยวซ้ายมานะครับ มาเรื่อยๆก็มาเจออีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ตามถนนลาดยางนะครับก็มีหมู่บ้านประปรายมาเรื่อยๆนะครับมีน้ำประปามีไฟฟ้านะครับ บ้านหลังใหญ่ๆก็เยอะนะครับ เข้ามานะครับ ก็จะมาถึงหมู่บ้านตรงนี้นะครับหมู่บ้านที่เป็นที่ดินนะครับ ก็จะมีป่าอ้อยนะครับส่วนใหญ่นะครับ ไร่อ้อยนะครับ สังเกตบ้านหลังนี้นะครับ ที่อยู่ทางขวามือนะครับจุดสังเกตทางเข้าที่ดินนะครับ ก็จะเป็นซอยเล็กๆเข้าไปนะครับ ซอยเข้าไปนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ซอยเข้าไป ตรงเข้าไปครับ นี่นะครับแปลงที่ดินนะครับ2งาน นะครับโฉนด2งานนะครับ ในราคา 160,000 บาทนะครับ ตกงานละ 80,000 บาทนะครับ ครับขับไปตามถนนนี่นะครับ เจอกองฟางนะครับเลี้ยวไปนะครับ ตรงไปนะครับตรงไป นี่ครับแปลงนี้นะครับ นะฮะ เพื่อนบ้านนะครับฝังเสาฝัง หมุดสีแดงไว้แล้วนะครับ เพื่อนบ้าน คนละแปลงละแปลงนะครับ นะครับมุมนี้นะครับมุมนี้เลยนะครับ นี่นะครับมุมนี้เลย แต่ผมจะลงรีวิวให้ดูนะครับ ครับก็มาถึงแปลงที่ดินของผมแล้วนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับนี่นะครับ กว้างมากนะครับ วิวสวยนะครับวิวสวย นะครับ เห็นไหมครับโอ้โหนะครับ มีอ้อยด้วยนะครับมีอ้อยด้วยนะครับ สองงานนะครับสองงานมีถนน สองด้านนะครับด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงรถจอดนะครับ แล้วก็ด้านหน้าที่ดินนะครับตอนตรงที่ผมยืนอยู่นะครับ ก็มีถนนนะครับถนนจากปากทางลาดยางนะครับ ประมาณ300 เมตรนะครับก็จะถึงแปลงนี้นะครับแปลงที่ดินที่อยู่ด้านหลังผมนี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับ นี่นะครับจากหมุดตรงนี้นะครับ ติดถนนเส้นนี้นะครับ จากหมุดตรงนี้ ไปถึงตรง เสาโน้นนะครับ ที่มี ธงติดอยู่นั่นนะครับ แล้วก็โค้งไป นะครับตามนี้นะครับ ปื๊ด นะครับ ถึงหน้ารถตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับ ขอบถนนนะครับก็มานี่มานี่ นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ สองงานนะครับเป็นสี่เหลี่ยม นะครับผืนผ้านะครับหน้ากว้าง 40 เมตรนะครับโดยประมาณนะครับ ถนนสองด้านนะครับถ้าสนใจก็ ติดต่อมานะครับ สองงานนะครับ 160,000 บาทนะครับถูกๆนะครับตกงานละ 80,000 บาทนะครับโฉนดนะครับ วันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ